สรุปข่าวเด่นประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สกรระดับอำเภอเมือง จันทบุรี นางสาววนงนาถเหลี่ยมฤดีผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีได้นำบุคลากร ร่วมกิจกรรมดังนี้ รับเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่ ปียุวกาชาดไทย ร้อยดวงใจ ด้วยจิตอาสาณโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ ร่วมกิจกรรมคนเมืองจันทร์นุ่งผ้าไทยใส่บาตรเติมเต็มโอกาสให้ผู้ยากไร้ ณ วัดทับตำบลบางกะจัก โครงการเปิดโลกการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนสู่วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาสแก้วสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์สแก้ว จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและส่งเสริมอาชีพ ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุณโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเกาะขวาง กิจกรรมอบรมความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย และการเลือกตั้งที่จะมาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ให้กับสมาชิกสสปชตอำเภอเมือง ทั้ง สิบเอ็ด ตำบลนวัดใหม่ โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดสภากาชาดไทยสังกัด ชมรมอาสายุวกาชาดเลขที่ หนึ่ง สองแปดสอง สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีรุ่นที่ หกเจ็ดเจ็ดสาม จบ หนึ่งสามหนึ่ง ณ ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติวัดคมบาง โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพหลักสูตร การทอเสื่อกกนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทบุรีภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องสมุด ประชาชน จังหวัดจันทบุรี โครงการวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล สอง กิจกรรมอ่านผ่านบัตรคำ สาม เหยียบลูกโป่งและจับแจกของขวัญของรางวัลณห้องสมุดประชาชนจังหวัดจันทบุรี